ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับกับช่องสวนผักแฟมิลี่ ช่องดีๆที่ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินอย่างเดียว สวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิม <laughs> โอ้ทำไมหน้า ดูบานๆไงก็ไม่รู้เนาะ หน้าบานจังเลย วันอาทิตย์เหมือนเดิมครับ ไปขายผักซะหน่อยวันนี้โอ้เต็นท์ เต็นท์เต็มหลังรถเลย ดูของเต็มหลังรถเลยไม่มี ไม่มีรถกระบะก็ต้องใช้ รถเก๋ง คันน้อยนิดของเรา ไปสู้กับมันต่อ ทุกวันอาทิตย์ ถ้ามีผักก็จะไปขายผักครับ วันนี้เราจะไปขายผักกัน ที่เดิมตลาดนัดขวัญเวียง วันนี้ก็จะมีผักหลายผักเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ขับรถก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วครับ ลูกค้าก็เริ่มมาเดินแล้ว ร้อนมากแดดร้อนมากๆเลย ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วครับ หกโมงเย็นแล้ว ขายไปได้ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งเกือบเกือบครึ่งเหลืออีกเยอะเลยผักสลัดโลเหลือหนึ่งกล่องแล้วครับใครจะเป็นผู้โชคดี สองทุ่มแล้วหิวข้าวมากเลย ลูกน้องยังไม่มาเลย ตอนนี้กำลัง กำลังรอลูกน้องมาช่วยเก็บร้านอยู่ ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วครับลูกน้องมาเก็บร้านให้แล้วครับ
ในส่วนของวันหยุดเรานั้น
ทำให้คุ้มค่าแรงหน่อยนะลูกน้อง
วันละเท่าไหร่คะ
สองบาทครับ ให้ลูกน้องเก็บร้านครับ นี่ แล้วก็วันนี้ผักเราเหลือหนึ่งกล่อง เดี๋ยว เดี๋ยวพาลูกน้องไปสรุป กันที่บ้านนะครับ เราไปเจอกันที่บ้านนะครับ อ่า แล้วก็กลับถึงบ้านแล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ไปขายผักตลาดนัด วันแล้วก็จะ กลับมาถึงบ้านมานับตังค์กันเลย ว่าวันนี้จะขายได้เท่าไหร่ วันนี้เอา ผักไปทั้งหมดเจ็ดกล่อง แล้วก็ขายไปหกกล่อง เอาสลัดโลไปยี่สิบกล่อง ขายหมดเลยวันนี้ ขายสลัดโลหมดครับ เดี๋ยวจะมานับตังค์กันว่า วันนี้ขายผักได้กี่บาท เอานับรวมกันเลยนะไม่ได้แยก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย อันนี้หนึ่งร้อยนะ อันนี้ห้าสิบ เป็นอีกห้าสิบเป็นหนึ่งร้อย อันนี้ก็เศษในยี่สิบห้าบาท เงินสดมีทั้งหมดหนึ่งพัน
สองร้อย
สองร้อย สองร้อย ยี่สิบห้าบาท หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าบาท เราไปดูตังโอนกัน สี่ร้อยเจ็ดสิบ บวกแปดสิบ ได้ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ บวก ยี่สิบห้าบาทเป็นห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บวก หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า วันนี้ได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ กับการทำงาน น้ำมัน กับการ ทำงานครึ่งวัน ขายผักครึ่งวันเนาะ ตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงกลับบ้านถึงสองทุ่ม คลิปนี้ก็ ฝากถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ กับช่องสวนผักแฟมิลี่ ช่องดีๆที่ตั้งหน้าตั้งตาหาเงินอย่างเดียว ส่วนคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ